สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
NK Live Report นะคะ รายงานสดจากโชว์รูมเบนซ์เคค่ะ
ครับผมพบกับไลฟ์ตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะครับ กับ Special Tape World Cup 2018 ทางเราขอร่วมเฉลิมฉลองกับเทศกาลฟุตบอลโลก และเพื่อเป็นการเอาใจแฟน ๆ ที่ตั้งตารอคอยมากว่า 4 ปีเต็มด้วยครับ
โดยทางเรานะคะจะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลโลกนะคะ รวมไปถึงตารางการแข่งขัน แล้วก็จุดเด่นในแต่ละทีมนะคะ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันด้วยค่ะ
ใช่ครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มนะครับมีทีมที่ต้องกลับบ้าน แล้วก็มีทีมที่ต้องลุยต่อนะครับจะคัดเลือกมา 16 ทีมนะครับแชมป์นะครับจากกลุ่มนะครับจะเจออันดับ 2 จากอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนัด รอบนี้บอกได้เลยว่าสนุกมากๆเลยครับน้องนุ่งหนิง
นุงหนิงก็ขอแสดงความเสียใจนะคะ กับทีมที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไป แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ 16 ทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบไปนะคะ
ครับ
และเป็นที่น่าตกใจเป็นอย่างมากเลยค่ะพี่โจสำหรับทีมเยอรมันอย่างแชมป์เก่านะคะ ได้ตกรอบแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
แต่ยังไงนะคะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมเยอรมันเนี่ยได้กลับเข้ามา World Cup ในครั้งหน้านะคะ เพื่อลุ้นแชมป์กันอีกทีนึงค่ะ
ใช่ครับผมและความเข้มข้นต่อไปนะครับในพรุ่งนี้นะครับบอกได้เลยว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยต่างทีมต่างต้องแข่งขันกันอย่างมากนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับที่ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับร่วมลุ้นรับรางวัลนะครับเราจะประกาศผลในไลฟ์ของทุกๆวันเสาร์นะครับผู้โชคดีจะได้รับนี่เลยครับ
นี่เลยค่ะ ตุ๊กตามาสคอต World Cup 2018 นะคะ เป็นเจ้าหมาป่าสุดน่ารักค่ะ ซาบิวากานั่นเอง
ยังไงร่วมติดตามแล้วก็ร่วมสนุกกับไลฟ์ของเราตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะครับกับ Special Tape World Cup 2018 ครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ หนุ่มกับพี่โจค่ะ เราก็อยู่กันที่โชว์รูม benznk ซึ่งเป็นศูนย์รวมรถเบนซ์คุณภาพอันดับหนึ่งของไทย พร้อมด้วยศูนย์บริการมาตรฐานแบบครบวงจรค่ะ
สิ่งที่ลูกค้าจะต้องคำนึงถึงมากที่สุดในการออกรถเบนซ์มือสองนะครับ 1 โชว์รูมต้องได้รับมาตรฐาน 2 ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายที่ดีเท่านั้นครับ
ในส่วนของโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานนะคะหนุ่งหนิงอยากแนะนำให้ท่านผู้ชมลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ โชว์รูมของเราค่ะมีพื้นที่มากกว่า 5 ไร่ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ มีการจัดแบ่งรถเนี่ยออกเป็นหมวดหมู่เลยนะคะ ในแต่รุ่นแต่ละคลาสไว้เป็นอย่างดี เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเลือกชมรถที่โชว์รูมของเราค่ะ โดยเรานะคะมีรถเบนซ์สวยๆเนี่ยให้เลือกมากกว่า 150 คัน พร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 50 ปีเป็นตัวการันตีด้วยค่ะ
ใช่ครับ นอกจากโชว์รูมที่ได้รับมาตรฐานแล้วนะครับ Benz NK ของเรายังมีบริการหลังการขายที่ดีด้วย โดย Benz NK ของเรานะครับ มี NK Service Center ศูนย์บริการขนาดใหญ่กว่า 50 ช่องซ่อม ไว้คอยบริการลูกค้า พร้อมทีมช่างมืออาชีพประสบการณ์สูง และเครื่องมือทันสมัยครบครันไว้คอยดูแลตลอดอายุการใช้งานของรถเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าออกรถกับ Benz NK มีบริการหลังการขายที่ดีแน่นอนครับ
และสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะรถเข้าใหม่ประจำวันของเราเราขอหยิบยกตัวเด็ดหายากเข้ามาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะคะ เป็นรถ SUV ค่ะ 5 ประตูที่มีความสวยดุดัน แล้วก็มาในสไตล์เนี่ยทรงสปอร์ตคูเป้ด้วยนะคะพี่โจ
ใช่ครับผม
ที่สำคัญค่ะคันนี้เนี่ยใครที่กำลังมองหาอยู่ต้องมาที่เบนซ์เคของเราวันนี้กันได้เลยนะคะพอรถคันนี้ได้จอดอยู่ข้างๆหนูกับพี่โจเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับ พบกับคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz GLC 250d Coupe นะครับ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น AMG Dynamic นะครับ ความสวยงามเนี่ยบอกได้เลยว่าตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้าย แล้วก็ดีไซน์เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆครับ
ใช่ค่ะ โดยคันนี้นะคะมาด้วยสีดำ Obsidian Black นะคะ มีความสวยดุดันมาก ๆ เลย เป็นยนตรกรรมที่ผสานความอเนกประสงค์ของรถยนต์ในสไตล์ SUV นะคะ และความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ตอบโจทย์ในการใช้งาน พร้อมตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าได้อย่างลงตัวด้วยค่ะ ปกตินะคะ GLC เนี่ยจะไม่มีรุ่นคูเป้มานะคะ แต่ว่าคันนี้เป็นเจเนอเรชันแรกที่เขาเนี่ยได้มีการดีไซน์เพิ่มความปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น โดยความโดดเด่นของเขานะคะ จะเริ่มกันมาที่ด้านหน้าเลยค่ะพี่โจ
ใช่ครับผมในส่วนของด้านหน้านะครับโดดเด่นชัดเจนในส่วนของกระจังหน้าที่มาพร้อมรูปแบบแบบ diamond grille นะครับให้ความหรูหราและก็สวยงามบวกกับรถที่เป็นทรงสปอร์ตอยู่แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าด้านหน้าเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับแล้วก็รูปแบบ part ชุดแต่งที่เป็นรูปแบบแบบ AMG Dynamic นะครับ body part เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านหลังเนี่ยนะครับออกแบบมาในทรงสปอร์ตความหรูหราและก็รถ SUV ด้วยนะครับแน่นอนในส่วนของไฟหน้านะครับดีไซน์สุดสวยนะครับพร้อมระบบไฟที่เป็นระบบไฟแบบ Intelligent Light System ตัวนี้ให้การตอบสนองและการใช้งานความปลอดภัยและความสว่างเนี่ยบอกได้เลยว่าเต็มแบบ 100% เลยครับ
ค่ะไล่มาทางด้านข้างนะคะ จะเห็นถึงล้อ AMG ค่ะขนาด 20 นิ้วนะคะ ที่มีความใหญ่แล้วก็เต็มซุ้มล้อเลยนะคะ ดูมีความสวยงามมากๆเลย โดยด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะคะ สีเทาๆ ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำสวยงามไหมคะพี่โจ้
ใช่ครับ สวยงามมากครับ เพิ่มเติมในส่วนของคาลิเปอร์เบรกนะครับที่เป็นคาลิเปอร์เบรกแบบมีรูระบายความร้อนพร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ตามสไตล์รูปแบบตัวท็อปของตัวรถครับ
ค่ะโดยรวมด้านข้างนะคะ จะดูเห็นได้ว่ามีความสปอร์ตในส่วนของหลังคาค่ะ ที่ลาดเอียงจรดไปจนถึงด้านท้ายเลยนะคะ มีความสวยงามมากและหนุ่งหนิงเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากด้วยค่ะ
ใช่ครับ จุดด้านข้างเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ลากมาจนถึงด้านท้ายแน่นอนชัดเจนในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ดีไซน์สุดสวยทรงสปอร์ตเล็กเรียวแล้วก็ยาวนะครับ ลากมาตั้งแต่ด้านข้างจนถึงฝากระโปรงท้ายด้านหลังเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ มุมโค้งในส่วนของฝากระโปรงท้ายเนี่ยบวกกับ diffuser ด้านล่างแล้วเนี่ยที่เป็นปลายท่อคู่สีอลูมิเนียมเนี่ยสวยงามมากๆครับคันนี้ และสำหรับใครนะครับที่เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องช่องเก็บสัมภาระของรถที่เป็นสไตล์คูเป้เนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับน้องนุงนิ้งบอกได้เลยว่าช่องเก็บสัมภาระเนี่ยเก็บได้แบบเต็มๆเลยนะครับ
โอ้โห ค่ะช่องสัมภาระของเขานะคะมีความกว้างสามารถบรรจุเนี่ยกระเป๋าใหญ่ๆได้หลายใบเลยค่ะพี่โจ
ใช่ครับผมเพิ่มเติมนะครับในส่วนของตัวเบาะเองนะครับเราสามารถปรับคู่หลังเนี่ยพับลงได้นะครับเป็นระบบไฟฟ้าด้วยรุ่นนี้ก็เลยบอกได้เลยว่าครบจัดเต็มพร้อมประโยชน์ใช้สอยเลยทีเดียวครับ
เครื่องยนต์ของเขานะคะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะเครื่องยนต์มาด้วยเครื่องยนต์ดีเซล4สูบความจุอยู่ที่ 2,143 ซีซีกับ 204 แรงม้านะคะมาด้วยระบบการขับเคลื่อนแบบ 4MATIC ค่ะคือขับเคลื่อน4ล้อแบบ Full Time นั่นเองอัตราเร่ง0ถึง100 นะคะอยู่ที่ 7.6 วินาทีเท่านั้นและคันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 222 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยค่ะต้องบอกเลยนะคะว่ารถใหม่รุ่นนี้ที่เป็นแบบเครื่องดีเซลไม่มีขายแล้วนะคะพี่โจ้
ใช่ครับ และถ้าจะให้พูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ดีเซลมาอยู่ในรถ SUV เนี่ยบอกได้เลยว่าเข้ากันมากๆนะครับ เพราะน้ำหนักรถของรถ SUV เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อบวกกับ torque นะครับที่ดีของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยบอกได้เลยว่าเข้ากันจริงๆครับ
ใช่แล้วค่ะถือได้ว่าคันนี้ครบในเรื่องของความสวยความแรงแล้วก็ความเร็วแล้วก็ความสปอร์ตสุดๆไปเลยค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคันนี้นะคะสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมด้านล่างจอตอนนี้กันได้เลยนะคะเรามาดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะภายในห้องโดยสารของคันนี้นะคะความรู้สึกแรกที่เปิดเข้ามาพบกับพื้นที่ที่ดูมีความกว้างขวางมาพร้อมกับเบาะหุ้มหนังสีน้ำตาล Saddle Brown นะคะที่เสริมเพิ่มความหรูหราตัดกับห้องโดยสารได้อย่างมีมิติเลยทีเดียวมาพร้อมกับ trim นะคะเป็นลายแบบไม้สีดำด้านเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นและเพิ่มความหรูหรากับคอนโซลด้านหน้านะคะที่หุ้มหนังทั้งหมดด้วยถือว่าคันนี้นะคะพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยหลงรักทันทีเลยค่ะ
ใช่ครับ รูปแบบการดีไซน์ของตัวรถนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นสไตล์รูปแบบ C-Class เพราะว่า GLC เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็น C-Class นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่องแอร์นะครับตำแหน่งของตัวหน้าจอ หรือว่าโหมดการปรับขับขี่ต่างๆเนี่ยนะครับจะเป็นมาในรูปแบบ C-Class แต่ว่ามาอยู่ในรถ SUV คันนี้นะครับบอกได้ว่าเป็นขนาดกลางนะครับที่ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับมาพร้อมหน้าจอแบบ Audio 20 นะครับพร้อมปุ่ม controller นะครับที่สามารถปรับได้จากคอนโซลกลางเลย และมีตัวเพิ่มเติมในส่วนของตัว Touchpad นะครับเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ Dynamic Select หรือโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ 5 โหมดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus หรือว่าโหมด Individual นะครับมาพร้อมกับกล้องแบบ 360 องศาที่สามารถมองรถหรือว่าวิวเนี่ยนะครับได้รอบคันเลยทีเดียวเพิ่มความปลอดภัยมากๆ เพิ่มเติมในส่วนของ Heads Up Display นะครับที่เราสามารถเห็นนะครับความเร็วของรถเนี่ยบนกระจกด้านหน้าตำแหน่งผู้ขับขี่ได้เลย พร้อมระบบนำทางแบบ Navigation ที่บอกลูกศรได้ด้วย มาตำแหน่งในส่วนของ ผู้นั่งนะครับบอกได้เลยว่าคนขับเนี่ยนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ 3 ก้าน ปุ่ม multifunction ต่างๆ พร้อม Paddle Shift เกียร์นะครับคันนี้จริงๆ ถ้าน้องหนุ่งหนิงได้มานั่งตรงนี้เนี่ยพี่จะบอกได้เลยว่ามันกระชับแล้วก็ดูไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับสำหรับผู้หญิงด้วยนะครับ
อืม ค่ะ คันนี้ก็ถือได้ว่ามาครบทุกฟังก์ชันการใช้งานเลยนะคะพี่โจถือได้ว่านะคะเป็นรถในฝันของหนิงเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลาย ๆ คนแน่นอนสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องรีบเข้ามาที่เบนซ์เคของเราตอนนี้กันได้เลยนะคะ แล้วก็ลุงหนิงกับพี่โจขอเชิญชวนท่านผู้ชม ลองเข้ามาชมรถที่โชว์รูมของเราก่อนได้นะคะ เข้ามาสัมผัสกับความสวยหรู ความสง่างามของ Mercedes-Benz ของเรากันเลยค่ะ
ใช่ครับไม่ว่าอยู่ส่วนใดของประเทศไทยนะครับหรือว่าอยู่ส่วนใดของโลกนะครับบอกได้เลยนะครับว่าสามารถติดตาม NK Live Report ของเราผ่านได้หลายช่องทางมากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับจอดขายที่ Benz NK เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Mercedes-Benz GLC 250d Coupe AMG Dynamic มาพร้อมกับสีดำภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลหรือว่า Saddle Brown นั่นเองเป็นรถปี 2017 วิ่งมาเพียงแค่ 14,000 กิโลเท่านั้นนะครับ Benz NK ตั้งไว้เพียงแค่ 3,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับงบประมาณเริ่มต้นหรือว่าเงินดาวเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 740,000 บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 60,000 บาทเท่านั้นเองครับน้องหนุ่งหนิง
สำหรับใครที่ฟังข้อมูลเมื่อกี้ไม่ทันนะคะ สามารถดูข้อมูลสรุปบนหน้าจอตอนนี้อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ สามารถแคปข้อมูลเอาไว้เนี่ยเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง LINE แอดของเราได้ที่ @benz_nk อย่าลืมต้องมี @ ด้านหน้าด้วยนะคะ
สำหรับใครที่ชมไลฟ์ครั้งนี้ไม่ทันสามารถชมย้อนหลังได้ในช่องทาง YouTube นะครับฝากกด Subscribe ให้ benznk Channel ด้วยนะครับและสามารถเข้ามาชมรถรุ่นอื่นๆกว่า 150 คันที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา www.benznk.com ครับ
ขอฝากในส่วนของ Instagram แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะ ฝากกด Follow กันด้วยค่ะที่ @benznk_official ค่ะ
และสิ่งที่ย้ำมาในรถทุกคันที่รีวิวและทุกคนที่นำเสนอนะครับอย่าลืมนะครับจะซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหนุ่มกับพี่โจต้องขอลาไปก่อน NK Live Report รวดเร็ว กระชับ ฉับไว ส่งตรงถึงคุณ วันนี้หนึ่งรายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ
กดบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของ Benz NK นะครับ